ผมภาคภูมิหอมสุวรรณครับเป็น CEO บริษัทไทยอินโนฟู้ดซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แหนมดอนเมืองเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของกิจการแหนมดอนเมืองครับ เริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากคุณยายนะครับอันนี้เราย้อนกลับไปประมาณ 40-50 ปีที่แล้วนะก็เริ่มต้นจากหลังบ้านนะครับหนังหมูเอามาต้มหม้อปกติแบบทำชาวบ้านทำแบบว่าหลังบ้านเลยครับก็เอามาแขวนขายหน้าบ้านโดยที่มันเป็นจุดของกองทัพอากาศซึ่ง มีฐานทัพหลายๆที่การไปมาหาสู่ระหว่างทหารอากาศเห็นหน้าบ้านปุ๊บก็ซื้อปุ๊บก็สามารถเอาไปฝากอีกฐานทัพหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยจนกลายเป็นว่าเขาให้ชื่อว่าเฮ้ยซื้อแหนมดอนเมืองมาฝากหน่อยก็กลายเป็นชื่อแหนมดอนเมืองก็ได้มาโดยอัตโนมัติครับจากที่แบบทำหลังครัวมาก็เลยเอ้ยเริ่มขายดีเรื่อยๆครับก็ขยับขยายมาเป็นกิจการสร้างอาคารโรงงานตึกแถวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆครับ หลังจาก คุณยายถ่ายทอดกิจการมาให้ของคุณพ่อคุณแม่ผมครับก็ คือรูปแบบก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเราห่อใบตองพอตอนหลังมาใบตองก็จะเป็นสิ่งที่หายากแล้วที่พอหายากขึ้นวัสดุอะไรที่มันจะทดแทนได้ก็มีเป็นถุงพลาสติกหรือถุงข้าวแกงก็เลยนำมาใช้แต่ช่วงนั้นต้องบอกว่าการตลาดของคุณพ่อก็ไม่ได้ทำก็ walk in เข้ามาหรือลูกค้าติดต่อเข้ามาก็มีหน้าร้านที่เดียวแล้วก็เป็นคล้ายๆยี่ปัวส่งตามยี่ปัวแล้วก็ยี่ปัวไปขายในตลาดอีกทีครับ ตอนนั้นผมยังเด็กเนาะก็คือประมาณนั่นแหละผมเกิดพอดีที่คุณพ่อคุณแม่มาเริ่มทำเราก็จะเห็นหมดเลยวิธีทำเขาทำยังไงปั้นแหนมยังไงห่อแหนมยังไงจนเราไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วเรา summer อย่างเงี้ยหรือว่าปิดเทอมเราก็ต้องกลับเราก็กลับมาช่วยเราก็กลับมาดูแลกิจการแล้วก็วิธีการพยายามเรียนรู้อะไรเงี้ยมันเหมือนอยู่ในสายเลือดแล้วมันแยกไม่ออกแล้วคือเข้ามาปุ๊บเราก็เห็นแล้ววิธีทำวิธีห่อวิธีต่างๆที่คุณพ่อแม่ทำมาทำยังไงอย่างเงี้ยครับ ย้อนไปประมาณ20ผมว่า25ถึงเกือบ30ปีแล้ว ที่มี ศูนย์ฉายรังสีตอนนั้นเป็นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเข้ามาติดต่อประสานงานกับคุณพ่อคือตอนหลังเขาเล่าให้ฟังว่า ไปสุ่มหมดละแหนมทุกยี่ห้อเขาก็เลยเลือกเราว่าเฮ้ยรสชาติดีอร่อยก็ได้สุ่มเอาของเราไปทำแหนมฉายรังสีตอนนั้นเขาเรียกว่าแหนมอาบรังสีซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ทันสมัยในยุคนั้นมาก ที่จะทำให้แหนมเนี่ยมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคมาก ซึ่งมีงานวิจัยรับรองทำให้จุลินทรีย์ที่มีโทษต่อร่างกายลดปริมาณลงทำให้แหนมมีความปลอดภัยมากขึ้น อีกอันหนึ่งคือทำให้อายุการเก็บสินค้าเนี่ยมากขึ้น จากปกติเนี่ยอาจจะเดือนหนึ่งก็จะเป็นเดือนครึ่ง หรือจากเดือนครึ่งก็จะเป็น 2 เดือนนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์มันได้ถูกลดปริมาณลงเยอะแล้ว ดังนั้นเนี่ยแหนมฉายรังสีก็เลยเป็นสินค้าตัวที่เขานำมา เป็นไพลอตหรือว่านำมานำร่องในการทดลองนะครับ พอผมกลับมา เมื่อประมาณปี 2004 นะครับเกือบ 20 ปีที่แล้ว ก็เล็งเห็นว่าเฮ้ย แหนมฉายรังสีเนี่ยมันตอนนั้นยังชื่อแหนมฉายรังสีอยู่ มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ดี แล้วก็แหนมเนี่ยมัน อะไรจะมาดีกว่าการฉายรังสีเนี่ยมันหายากมาก แม้กระทั่งปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีที่มาทดแทนการฉายรังสีที่สามารถการันตีว่าแหนมเนี่ยปลอดภัยและทานดิบได้เนี่ย ผมก็ยังยืนยันว่ามีเทคโนโลยีเดียวเท่านั้นที่ available หรือว่าทำได้ในเมืองไทยก็คือการฉายรังสี ก็เลยเอามาปัดฝุ่นเปลี่ยนแพคเกจิ้งเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอเป็นแหนมแท่งห่อด้วยพลาสติกนะครับเข้าในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่เคยเข้าอาจจะดูแบบ modern มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำหลายๆ packaging นะครับก็เหมือนเป็นการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับจน เราได้เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นแหนมสไลด์ในปัจจุบันนะเป็นหนึ่งในสินค้าที่ขายดีที่สุดที่เรามีในตอนนี้ แล้วก็เมื่อเราได้เพิ่มคุณค่าหรือ value กับสินค้าเนี่ยเราก็เลยจึงใช้ชื่อคุณแม่มาเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็กลายเป็นพรีเมียมแบรนด์ขึ้นมา แบรนด์ที่เป็นแหนมฉายรังสี เราก็จะใช้แบรนด์สุทธิลักษณ์ ถ้าดูเทรนด์แหนมเนาะมันก็จะเป็นเทรนด์ที่แบบคนโบราณกิน หรือว่าสินค้าอาหารพื้นเมืองพื้นบ้าน ก็จะเริ่มแบบมันรู้สึกว่ามันเป็นแค่ของฝาก หรือว่ามันเป็นแบบท้องถิ่นดูห่างไกลจากความทันสมัย ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นผู้ผลิตแหนมดอนเมือง ซึ่งมีแบบประวัติค่อนข้างยาวนานเราจะทำยังไงก็คือให้คนรุ่นใหม่หรือเขาเรียกว่าเป็นคือ culture food หรือว่าวัฒนธรรมทางอาหารของเราเนี่ยมันสืบต่อไปเรื่อยๆ ไม่งั้นเนี่ยผมเดาว่าแหนมสักพักหนึ่งก็คงจะหายไปจากเชลฟ์เรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ถูกเพิ่มคุณค่าด้วยนวัตกรรม ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าแบบมันคล้ายๆหน้าที่เนาะมันคล้ายๆการส่งมอบมรดกมาอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงให้วัฒนธรรมอาหารเนี่ยมันของแหนมเนี่ยมันจะคงอยู่ไปได้ยังไงในปัจจุบันดังนั้นเนี่ยฉายรังสีมันก็ยังคงต้องจำเป็นต้องมีอยู่สำหรับเรา แล้วก็ปัจจุบันที่ออกไปก็คือว่ามันไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่ทดแทนได้ ที่จะทำให้การันตีว่าแหนม ปลอดภัย 100% เท่าแหนมฉายรังสี หรือว่าเทคโนโลยีฉายรังสีครับ